พนักงานก็ถือป้ายฝักเลย
ว้าว เขามีไฟให้ปะ บาง เออ มีสระเด็กด้วย เออ มีสระเด็กด้วย เออ มีสระเด็กมีหลังคาด้วย ดีจังเลย
มาไว้ที่แล้วเอาเอวามาดูให้เอวา อ๋อให้ย่าเอามาเลี้ยงไง
<laughs> โอ้ มีสระเด็กเล่นด้วย โอ้โห อโนชอบเลยครับ
ว่าอันนี้ดีกว่า
ดีกว่า ใช่ อันนี้โล่งดี
สไลเดอร์ด้วย
โอ้ มีสไลเดอร์ด้วย
หนูว่าวันนี้เย็นกว่าวันที่เรามา
วันนั้นร้อนนะ
สไลเดอร์
ไม่ ฝนมันตกนำแล้วไง
ทำไมสิ อโนดำน้ำไหมเร็ว อโนดำน้ำไหมเร็ว อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ
โอเค ไม่เอาแล้ว ปวดฉี่ก็อยู่ตรงนี้
โอ้โห เอาลอยได้ด้วย
โอ้โห
โอ้โห ทำไมลอยได้อะ
โอ้ หมูลอย
ทำไมลอยได้อะ เก่งจัง
ตรงฝั่งริมนะ
ว้าย
อะไรวะ อะไร ดูที่ เอา
กินน้ำเหรอ กินน้ำเหรอ
กรีดอ่ะ
โอ้ยต้องกินน้ำด้วย
โอ้ย
น้ำพึ่งกรีดไง
ดีดีดี
เบบี้มันไปใหม่ดิ
ฮะ
ไปใหม่ดิดิแทงกล้องไปใหม่ดิเออหนึ่งสองสาม
แม่หันมาแล้วแม่ หันมา หันมา
หนึ่งสองสาม
น้ำพึ่งกรีดไงตอนลงอ่ะ
อ้าปากรับน้ำพอดีเลย
ยังเห็นไหมเว้ย
เป็นไง
แล้ว
โน้มีอะไรพึ่งนะทำใจก่อนนะโน้
อากาศเงี้ยจะระเบิด
เอ้ย
ระเบิดเชือกไหม
หนึ่งสองสาม
ระเบิดไหมเลย
สู้สู้ เหมือนเดิม
ไม่มันกินข้างล่างอ่ะ ตอนเรามุดน้ำอ่ะ เราขึ้นมาด่ะมันเข้า เหมือนเดิม
หนึ่งสอง ต้องกั้นหายใจยาว
มันกั้นไม่ได้เลยเนาะ
500วันนี้รวมกันแล้ว
รวมกันก็500 ปีอะ เราเล่นไปลูก
เป็นยังไงกันบ้าง 400 นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง แหมเมื่อกี้ปากดีบอกเอาเบา
ผมไม่ได้เล่นคลื่นให้นะไม่เป็นไรแล้ว
ๆน่าจะเอาให้ลอยลอยกระเด็นไปเลยนะ
เป็นเล่นคลื่นมันหนัก
ลืมเอายาดมไป
ทำไมรุ่นนะเล่นคลื่นให้
นี่แม่บอกว่ายาแรง
แต่นี่แรงแรงไม่มีคลื่นไม่เป็นไร ถ้ามันมีคลื่นนะ
บอกว่าให้เทโค้งหน่อยไม่บอกเขาล่ะเดี๋ยวจัดการ
มันไม่ค่อยน่ากลัวมันอัน